ความต้องการนะแล้วก็มีใจรักนักกีฬาเทศบาลเราเองก็มีนโยบายหลักที่อยากส่งเสริมกีฬาทุกประเภทนะคะ นายกก็พยายามที่จะหาสถานที่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในการเรื่องสุขภาพของพี่ประชาชนส่วนบาสเกตบอลนี่ก็ มองพื้นที่อยู่ตลอดนะคะว่าจะทำตรงไหนดีที่จะเป็นเป็นสนามส่วนกลางไม่ต้องไปอาศัยที่โรงเรียนก็เป็น เอ่ออาจจะไม่สะดวกในการเข้าไปใช้บริการนะคะนี่ก็ได้ร้องขอไปเรื่องการทำโรงยิมนะคะที่สนามบาบูแต่ก็ยังไม่ได้ผ่านงบประมาณเข้ามา ก็ดูถ้าเกิดยังไม่ผ่านก็อาจจะต้องสร้างโรงยิมแบบอเนกประสงค์ไปก่อนเป็นกลางแจ้งไปก่อนนะคะที่บริเวณสนามบาบูด้านเราจะมีที่อยู่ ข้างหลังต่อไป ที่ว่าตรงนี้จะทำเป็นจริงจะทำเป็นโรงยิมเทียมงบประมาณประมาณสี่สิบล้านนะแต่ว่ารอก่อนถ้ายังไม่ได้ก็จะทำแบบชั่วคราวให้เราได้ใช้ประโยชน์ไปนะคะก็ถ้าเกิดทำไปแล้วก็เราคงต้อง มีคนรับผิดชอบเพราะทุกอย่างเนี่ยถ้าสร้างไปแล้วไม่มีไม่มีชมรมรับผิดชอบเนี่ยก็ เสียหายหมดนะเพราะฉะนั้นทุกชมรมที่ยกสร้างมาจะเป็นฟุตซอลหญ้าเทียมหรือเทควันโดหรือ เอ่อฟิตเนสต้องมีเจ้าภาพนะการมีเจ้าภาพเนี่ยเราก็เดินผ่านลูกๆก็ไปใช้บริการได้เลยจะเป็นสนามที่ร่วมแบบมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีใจรักเพราะเด็กๆว่าจะเกิดขึ้นถ้าไม่มีผู้นำนะก็ฝากดูแลน้องน้อง ใช่เด็กไฟฟ้าขึ้นมาลุกขึ้นเลยค่ะ
ให้มีสัมมาคารวะวาจาเรียบร้อย เรียบร้อยนะก็ขอแนะนำให้